ไม่ใช่นักลงทุนทุกคนนะคะที่ก่อร่างสร้างพอร์ตจากล้านให้เป็น 500 ล้านบาทได้ บางคนเนี่ยเริ่มจากล้านทำไปทำมาติดลบด้วยซ้ำค่ะ แล้วคุณกิ๊ฟมีวิธีลงทุนยังไงจาก 1 ล้านบาทให้เป็น 500 ล้านบาทนะคะ เดี๋ยวมาคุยกับคุณกิ๊ฟกันว่ามีแนวคิดมีหลักการวิธีการลงทุนยังไง แต่ก่อนอื่นกันอยากรู้ก่อนค่ะว่า เริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นนานแค่ไหนแล้วคะ
ผมเริ่มลงทุนตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโท MBA ที่จุฬาครับ
อืม ปี
ก็ประมาณเกือบ20
ไหนได้
ปีแล้ว18 ปีได้ไหม
อ๋อแต่ตอนนั้นนี่พอร์ตยังย่อมเยาอยู่
พอร์ตยังเล็กๆอยู่
เล็กๆอยู่
เพราะตอนนั้นก็ยังมีเงินทุนก็ยังไม่เยอะแล้วก็สองก็คือก็ไม่ได้เอาเงินทั้งหมดมาใส่ในตลาดหุ้นเพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ใหม่ๆสำหรับในชีวิตเราในเรื่องการลงทุน
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อืมก็ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เริ่ม
ครับ
ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆ
สะสมวิทยายุทธจน
ค่อยๆสะสมวิทยายุทธจนตอนนี้เราเรียกเขาว่าจอมยุทธได้แล้วนะใช่ไหมคะเรียกว่าจอมยุทธได้ไหม
<laughs> อันนี้ไม่กล้าครับให้คนทั่วไปเขาเรียกดีกว่าครับ
แต่เขาเรียกกันอะไรนะเซียนหุ้นหน้าหยก
เซียนหุ้นหน้าหยก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพอดี
โอไหมชื่อนี้โอไหม
ก็ฟังดูเพราะดีนะครับแล้วก็กลายว่าชื่อติดปากเวลาใครสัมภาษณ์ก็จะ
เออ
เรียกเป็น nickname ว่าเซียนหุ้นหน้าหยกไป
อืม คุณคิดเริ่มต้นเหมือนคนอื่นไหมอะคือนักลงทุนบางคนเนี่ยเขาเริ่มจากแบบแหมมีขาดทุนบ้างมีติดบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยการที่เขาเพิ่งเริ่มเข้ามาในตลาดทรัพย์ก็มีความรู้ประสบการณ์ในการลงทุนก็ยังน้อยเพราะฉะนั้นโอกาสความผิดพลาดในการลงทุนก็มีอยู่แน่นอนสังเกตเห็นไหมว่าโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนจะมีมาเหตุการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือการลงทุนก็มีความเสี่ยงจริงเพราะฉะนั้นคนที่เข้าตลาดมาสัก
อืม อ่า
2-3 ปีแรกเนี่ยผมเชื่อว่าคงมีทั้งกำไรและขาดทุน
อืม
กระทั่งปัจจุบันนี้ผมเองลงทุนเองจนมา 18 ปีแล้วเนี่ยก็มีทั้งกำไรและขาดทุนอยู่บ้างเหมือนกันไม่คือไม่มีผมเชื่อว่าน้อยคนนะแทบจะไม่มีเลยว่าจะลงทุนแล้วไม่เคยขาดทุนเลยน่าจะไม่มีฮะ
อืม บ้าง เออ คือทุกคนต้องผ่านประสบการณ์บาดเจ็บและเหน็บหนาวมาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ แน่นอนเลยครับ
แต่กว่าจะมาถึงอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่กันเกริ่นไปจากล้านเป็น500 ล้านก็ไม่ใช่ธรรมดานะใช่ไหม
ครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอเราลงทุนมานานเนี่ยมันก็เริ่มมีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เราแล้วอีกอย่างก็เป็นที่เราเริ่มจะ มีสไตล์ในการลงทุนที่เราเกี่ยวเรื่องการวิเคราะห์หุ้น ว่าเราเริ่มมีสไตล์ของเราซึ่งบังเอิญสไตล์นี้เป็นสไตล์ที่เหมาะกับตัวเราเองแล้วก็
อืม
ทำให้การลงทุนของเราประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะครับ
อืมก็เลยค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆอะไรมาเรื่อยๆแต่ว่า
ใช่ครับ
จากล้านเป็น500ล้านหลักๆนี่ทำยังไงคะต้องเริ่มจากทำการบ้านหนักๆวิธีการเลือกหุ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับก็คือผมก็ ต้องอ่านเยอะครับเพราะและยิ่งปัจจุบันเนี่ยโชคดีว่าเดี๋ยวนี้มีข้อมูลข่าวสารเยอะไปหมดว่าจากหนังสือพิมพ์ก็มีตั้งหลายหลายหลายหัวหลายสีหลายค่ายใช่ไหมครับ
อืม
หรือจากทางอินเทอร์เน็ตซึ่งก็มีหลายเว็บไซต์ซึ่งเราจะไปหาข้อมูลได้โดยเฉพาะข้อมูลแบบพวกข้อมูลดิบเนี่ยที่ผมให้ความสำคัญอย่างข้อมูลที่ได้จากตลาดทรัพย์หรือเว็บไซต์ของกลตพวกนี้อย่างเช่น ผมจะไปดาวน์โหลดข้อมูลพวกรายงาน 56-1 แล้วก็เป็นพวก annual report รายงานประจำปีของแต่ละบริษัทที่ผมสนใจแล้ว
อืม อื ม
ผมก็จะดาวน์โหลดของบริษัทคู่แข่งด้วยเพื่อเอาไว้ดูเปรียบเทียบเพราะบางที
อ่า
บริษัทบางทีเวลาเขาทำข้อมูลขึ้นมาบางทีอาจจะมี bias เล็กน้อยกับกิจการของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านของคู่แข่งด้วยเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมได้ดีกว่าแล้วเราก็ได้รู้ว่าตอนนี้ภาวะการของบริษัทคู่แข่งเป็นยังไงบ้างมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยทำอย่างนี้เพราะว่าเป็นข้อมูลดิบซึ่งให้เราสามารถจะเข้าใจธุรกิจที่เราลงทุนได้เป็นอย่างดี
อืม อ๋อ อ่า อืม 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 อืม
นั่นเป็นสิ่งที่อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็หาอ่านหนังสือพิมพ์เยอะๆแล้วก็พวกเว็บไซต์ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นให้ความรู้เรื่องการลงทุนเยอะแยะไปหมดนะครับ
อืม
หรือว่าบางทีมีการจัดสัมมนาโดยตลาดทรัพย์หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเราก็เข้าไปฟังสัมมนาเพื่อเราจะได้เป็นการพอกพูนเพิ่มพูนความรู้
อืม ค่ะ
ครับในเรื่องการลงทุนของเรามากขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ
อืม แต่หลักๆน่าจะเป็นวิธีการเลือกหุ้นป่ะคะ
ครับผมก็วิธีการเลือกหุ้นผมจะมีสไตล์ของผมก็คือว่าจะแบ่งเป็นการเลือกหุ้นแบบ top down กับ bottom up นะครับอย่างกรณีถ้าเราพูดถึง
อืม
top down ก่อน top down ก็คือผมจะดูภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกโดยรวมว่าณตอนนั้นๆเนี่ยตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็มาดูว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยมีอะไรบ้าง
เป็นยังไง อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมไหนที่จะได้รับประโยชน์อันไหนจะเสียประโยชน์ไอ้พวกที่เสียประโยชน์เราก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็ดูอุตสาหกรรมที่จะได้รับประโยชน์แล้วเราก็มาดูว่ามันมีบริษัทอะไรที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์ในอุตสาหกรรมนั้นๆที่จะได้รับประโยชน์ก็เลือกมาสัก
อืม
2-3 ตัวแล้วก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
อืม อืม
หลังจากนั้นเราก็ไปพอเราเลือกได้ปุ๊บเราก็ไปดาวน์โหลด รายงาน 56-1 กับ annual report ถ้าเป็นไปได้ก็คือสักย้อนหลังสัก 2-3 ปีก็ดีเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้าง
สองสามปีอืม
แล้วเราก็จะเข้าใจอุตสาหกรรมเขามากขึ้นว่าเพราะว่าอุตสาหกรรมตอนนี้เป็นไงแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีบริษัทคู่แข่งที่อยู่ที่เราสามารถจะหาข้อมูลได้
อืม ศึกษาด้วย
แล้วก็มาด้วยเพราะเราจะได้รู้ไงว่า
โห
เราจะได้รู้ว่า ภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมโดยรวมของอุตสาหกรรมนี้เป็นยังไงบ้างเพราะบางทีบริษัทนี้บางทีเขาอาจจะเขียนในแง่มุมของบริษัทเขาแต่ถ้าไปดูของบริษัทคู่แข่งอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นภาพรวมๆของอุตสาหกรรมว่าเป็นอย่างไรบ้างหรือบางทีบริษัทก็อาจจะแบบมี
อ่า อืม อืม
bias กับข้อมูลของเขาเองบ้างอันนี้ก็ไม่ทราบนะแต่ถ้าเรามีหลายๆบริษัทเราก็จะได้ความเข้าใจความ ได้ลึกซึ้งและถ่องแท้กับอุตสาหกรรมนั้นมากกว่า
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอแล้วเสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดพวกงบการเงินของเขาถ้าเป็นไปได้ย้อนหลังสัก5ปีก็จะดีครับเราจะได้เห็นว่า
อืม
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูทั้งรายไตรมาสและรายปีว่า
อืม
ผลประกอบการเขาผ่านมาเนี่ยเขามีการเติบโตของรายได้ของกำไรเป็นอย่างไรบ้างพวกสัดส่วนทางการเงินไม่ว่าจะเป็นกำไรต่อหุ้นยอดขายหรือเป็นพวก ROE ROA PE อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ price per book เขาเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้เป็นสัดส่วนการเงินที่เราต้องเอามาใช้วิเคราะห์ในการพิจารณาดูต้องดูหมดครับเพราะว่า
ดูหมดเลย อืม
จะทำให้เราการผิดพลาดในการลงทุนมันก็จะน้อยลงถ้าเราเข้าใจธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เราก็ศึกษาเรื่องตัวเลขตัวทางการเงินเขาได้อย่างละเอียดเนี่ยเราก็สามารถจะประเมินและจะวิเคราะห์การ
อืม ค่ะ
กำหนดราคาว่าราคาที่เหมาะสมของหุ้นตัวนี้มันควรอยู่ที่เท่าไหร่พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นในปัจจัยพื้นฐานที่เราต้องรู้เพื่อเราจะได้รู้ว่าหุ้นตัวนี้ตามพื้นฐานเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่แล้วทีนี้เราก็มาดูราคาตลาดถ้าราคาตลาดมันต่ำกว่าราคาพื้นฐานเยอะอย่างเงี้ยหุ้นตัวนี้น่าซื้อละแต่ถ้าราคาตลาดมันพอๆกับราคาที่เราประเมินได้
อืม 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 ค่ะ
เราก็ไม่น่าสนใจแล้วก็สามารถมันก็คือเขาเรียกว่ามันก็มูลค่ามันเต็มมูลค่าไปละ
อืม
มันอย่างนี้ก็ไม่น่าสนใจหรือยิ่งถ้าแพงกว่าราคาที่เราคิดว่าเหมาะสมอะยิ่งไม่ต้องคิดเลยก็คือเราก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็อาจจะยังไม่ซื้อตอนนี้แต่เราก็มอนิเตอร์ไว้ก่อนเพราะตลาดมันก็มีขึ้นมีลงถูกไหมครับช่วงไหนที่มันลงมา
อืม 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 ค่ะ อ่า
ลงมาต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานเยอะๆที่เราคำนวณได้แล้วก็ค่อยๆเข้าไปซื้อก็ได้
อืมอืม
แล้วก็เก็บไว้ก่อน
อืม
อะไรอย่างนี้ลักษณะนั้น
อ่า
อันนี้คือ top down
อ่า
ส่วน bottom up นี่ก็หมายว่าผมคือจะมีหุ้นที่ผมคอยติดตามอยู่ประมาณ 20-30 ตัวอยู่แล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้นคอยดู
หูเลยเห็นไหม20-30แล้วคุณกิ๊ดทำกันบ้านแต่ละตัวเห็นไหมน้อยที่ไหน
แต่ก็ไม่แต่คือไม่ทำละเอียดครับคือดูคร่าวๆดูสมมติที่นอกจากตัวที่เราถืออยู่เราก็จะทำการบ้านละเอียดแบบนั้นตัวไหนที่เราไม่ได้ถืออยู่แต่ว่าอยู่ใน
อืม อ่า สนใจ
ที่สนใจแล้วก็จะดูคอยดูเวลาเขาประกาศงบการเงินมาเป็นยังไงบ้างแค่เอง
อ่า อืม
แล้ว เมื่อไหร่เรารู้สึกว่ามันเริ่มดีปุ๊บเราก็จะเริ่มมาอ่านวิเคราะห์ละเอียดละไม่เอา
อืม
56-1เอารายงานประจำปีมาอ่านอีกทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้อ่านเพื่อนผมบางคนลงทุนหุ้นตั้ง100ตัวผมยังงงว่าเขาทำได้ไง
อืมอืมอืม หุ้นในตลาดมี 500 กว่าตัว
500กว่าตัว เขาถือหุ้นตั้ง100ตัวมีบางคน
100 กว่าตัว
ผมก็ยังงงว่าเขาแบบว่า
อาจจะวิงเวียนนะจำได้เปล่าไม่รู้ตัวไหนซื้อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นน่ะสิ นั่นสิ แต่ผมจะไม่ผมในพอร์ตผมเนี่ย maximum ก็คือไม่เกิน8ตัว
เห็นไหม
แต่ปัจจุบันผมก็ถือประมาณสัก4-5ตัว4ตัวอะไรแค่นี้เองส่วนใหญ่
อ่าเล่นหุ้นไม่เยอะแต่ทุ่ม
แต่ทุ่มไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเราศึกษาได้ดีว่าหุ้นตัวนี้มันดีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนเยอะหน่อยไม่ดีกว่าหรอดีกว่าต้องไปกระจายหลายตัวเพราะการที่เราลงทุน4-5ตัวนี่เราก็ได้กระจายความเสี่ยงไปบ้างเล็กน้อยแล้ว
อืม เออจริงเนาะ จริงเนาะ
เพราะ
อืม
เราคงไม่ได้เก่งกล้าสามารถที่จะแบบไปแบบที10กว่า20ตัวแล้วมากระจายเราแค่คนคนเดียวใช่ไหมถ้าเรามีเป็นแบบเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรที่แบบช่วยกันดูอย่างเงี้ยพอว่าใช่ไหม
อืม อ่าเป็นพวก fund manager ยังมีแบบใช่ไหมหลายคนช่วยกันดูเออ
อย่างเงี้ยมีคนที่ช่วยกันดูอย่างเงี้ยโอเคแต่แล้วถ้าคนเดียวผมคิดว่า
โอ้โห
ลงทุนสัก5ตัวก็พอแล้วผมว่า
ไม่แต่5ตัวนะทำกันบ้านหนักหน่วงอย่างคุณกิ๊ดนะก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช้เวลาเยอะฮะใช่ครับ
ใน4-5ตัวเนี้ยตัวไหนที่เป็นหุ้นประวัติศาสตร์หุ้นแจ้งเกิดหุ้นที่สร้างเนื้อสร้างตัวให้เราอ่ะ
ก็มีหุ้นตัวหนึ่งคือไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ
ในสมัยตอนที่ผมลงทุนเมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ย ใช้ชื่อว่าไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิต
ตอนนั้นยังชื่อเดิมอยู่นะ
แล้วพอเมื่อปีที่แล้วถือตอนที่นิวยอร์กไลฟ์อเมริกาเข้ามาขายหุ้นให้กับแบงก์ไทยพาณิชย์แล้วก็พอไทยพาณิชย์ถือหุ้นใหญ่ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิตมาเป็นไทยพาณิชย์ประกันชีวิตแทน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็หุ้นตัวนี้เมื่อสัก5ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อไว้ราคา 6-70 บาท
อืม
ตอนนั้นผมประเมินว่าหุ้นตัวนี้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ควรอยู่ที่100กว่าบาท
อืม
ผมเห็นว่ามันถูกกว่าราคาที่เหมาะสมค่อนข้างเยอะผมก็เลยเข้าไปซื้อตอนนั้นซื้อไปก็ยังกลัวไปนะครับเพราะว่าตอนช่วงจังหวะที่ผมซื้อเนี่ยมีคนมาตั้งขายเยอะมากซึ่งหุ้นตัวนี้สมัยก่อนนี่วันๆแทบไม่มีซื้อขายเลย
อ่า เขวไหม เขวไหมเพราะเอ๊ะเรามาถูกทางเปล่า
ใช่ฮะ นั่นแหละผมเขวเลยเพราะผมคิดว่าคิดอย่างนี้ว่าเอ๊ะ เขา คนที่ขายหุ้นเยอะขนาดนี้ ต้องเป็นรายใหญ่รายหนึ่งแน่ๆแล้วทีนี้เขาอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่
อืม
เราไม่รู้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมก็เลย
อืม
ก็กลับมาผมก็เลยกลับมาวิเคราะห์ใหม่ทีว่า
อ่า
มันเราวิเคราะห์อะไรผิดพลาดหรือเปล่าตกหล่นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
ก็ปรากฏว่าวิเคราะห์แล้วก็ยังราคานี้ก็ยังถูกอยู่ดี
อืม
ผมก็เลยตัดตรงเรื่องนี้ไปแต่นี้ผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ หรือจะมี Insider Trading ผมมานั่งดูว่ามันก็ไม่น่าจะนะเพราะว่า ผู้ถือหุ้นใหญ่ตอนสมัยนั้นก็มี New York Life ถือ 47% กว่า
อ่า
แล้วก็ แบงก์ไทยพาณิชย์ถือ 47% กว่า
ค่ะ
ก็มีรายย่อยแค่ 5% กว่าเองคนที่ขายก็น่าจะเป็น1ใน
อ่า
5% กว่าเองแต่นี้ไทยพาณิชย์นี่ทรัพย์สินส่วนพระองค์ถือหุ้นใหญ่ก็ไม่น่าจะนิวยอร์กไลฟ์อเมริกาโอ้โห
5% ค่ะ
CG เขาดีมากที่อเมริกาก็ไม่น่าจะผมก็เลยมั่นใจว่าผม
อ่า
ไม่น่าจะมี Insider Trading
มา ถูกทาง
ผมก็เลยซื้อเต็ม max เลยตอนนั้นซื้อไปใช้เงินไปแค่10กว่า20ล้านเอง
<laughs> อืม อืม
มาถึงณตอนนี้
โอ้แล้วหุ้นนิวยอร์กไลฟ์ตอนนั้นขึ้นไปสูงสุด600กว่า
600กว่าเมื่อ2ปีที่แล้วขึ้น
จาก 60
60กว่าบาทก็600กว่าบาท
ไป 600
ผมถือแค่3ปีกว่าเองนะตอนนั้น
อืม
ขึ้น600กว่าแต่ตอนนี้นับมาปีนี้เมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้วขึ้นไปสูงสุด790บาท
คุณพระ
790บาทแล้วผม3ปี4ปีที่ผ่านมาผมได้ปันผลอีก40กว่าบาท
อืม
บวกเข้าปรับเข้าไปก็แค่830กว่าบาท
อืม
ถ้าจากราคาทุนผมมาถึงณตอนนี้ถ้าผมขายเนี่ยผมก็ไปประมาณ 1,100%
อืม โอ้ย ฟังแล้วแบบว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อคุณคิดเห็นไหมคะว่า คือคุยแล้วรู้เลยว่าจาก1 ล้านเป็น500ล้านบาทได้เนี่ยอย่างเดียวเลยที่การเห็นในตัวคุณกิ๊ดคือทำการบ้านหนักหน่วงมากหนักหน่วงแบบที่เราไม่เห็นจากนักลงทุนในหลายๆคนนั้นไม่ต้องถามเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงมีวันนี้ได้จากล้านเป็น500ล้าน Wealthy DIY วันนี้เรายังอยู่กับคุณ Kitichai Taechangamlert ค่ะ เจ้าของหนังสือเล่มนี้ล่ะ จาก 1 ล้านเป็น 500 ล้าน ผมทำยังไง สวัสดีค่ะคุณกิต
สวัสดีครับคุณการครับ
คราวที่แล้วเนี่ยนะ เราเจาะลึกเรื่องหุ้นกันไปแล้วนะ เขามีวิธีเลือกหุ้นยังไง วิธีลงทุนยังไง หุ้นแบบไหนในสเปค หุ้นแบบไหนยี้เลย แบบนี้ไม่ลงทุนแน่ เดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กันต่อค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตนะคุณกิตเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับตอนนี้ประมาณ 35%ครับ ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์นี่มันเริ่มมาจากตรงไหนอะไรยังไง ก่อนหุ้นไหมคะ
หลังหุ้นครับผมลงทุนในหุ้นประมาณ 18 ปีแต่เพิ่งลงทุนในอสังหาประมาณ 11 ปี เริ่มต้นจากผมไปประมูลทรัพย์ที่กรมบังคับคดี
ค่ะ
ครับ ก็เมื่อ 11 ปีที่แล้วผมไปนั่งประมูล แล้วปรากฏว่า บ้านหลังแรกที่ผมได้จากการประมูลครั้งนั้นก็ เป็นบ้านผมจำได้เลยเป็นบ้านเดี่ยวที่ซอยพัฒนาการ 69 ตอนนั้นประมูลไปราคา1,350,000 บาท ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านไป 5 เดือนผมขายได้ราคา2 ล้าน 2
แน่ กำไรแป๊บเดียว
ผลตอบแทน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ภายในเวลา 5 เดือน
ดีกว่าหุ้นอีกนะ
ดีโอ้โหดีมากเลยครับ
ดีกว่าหุ้นอีก
ดีกว่าหุ้นอีก60 กว่าเปอร์เซ็นต์ภายใน
ตอนนั้นยังไง
5 เดือน
โอ๊ย เรามาถูกทางแล้ว
ผมคือจริงๆแล้วผมอยากจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มานานแล้วเพียงแต่ว่า ไม่มีญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักที่เขาทำธุรกิจนี้ที่พอจะชี้แนะนำเราได้
ค่ะ
แต่ในที่สุดผมก็พยายาม หาทางจนในที่สุดก็ไปได้อยู่ดีก็ไปได้จากการประมูลกรมบังคับคดีก็พอได้ชิ้นนั้นเสร็จผมบอกพี่ชายผมเลยว่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราอยากทำกันมานานแล้วเนี่ยในที่สุด
ค่ะ
เราเห็นช่องทางแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ประมูลมาเรื่อยๆก็
แต่ตอนนั้นมันน่าทำใช่ไหมคุณกิ๊ด
ตอนใช่ตอนนั้นมันยังเป็น Blue Ocean
Blue Ocean อยู่
คือตอนนั้นคือคนเข้าประมูลยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นก็การแข่งขันก็น้อย
ค่ะ
แล้วก็ราคาก็ไม่เวลาประมูลราคาประมูลตอนสิ้นสุดก็ไม่ใช่ราคาที่สูงมาก มันก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนค่อนข้างดี
ค่ะ
แต่อะไรก็ตามที่ผลตอบแทนดีๆมีขึ้นมันแน่นอนใครๆก็อยากแห่มาทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนคือเค้กก้อนเดียวกันนั่นแหละพอมีคนถือปังตอจะมาหั่นเค้กเยอะขึ้นเพราะฉะนั้น
นะ มีขึ้นก็มีลง ค่ะ อ่า คู่แข่งเยอะขึ้น
คู่เพราะฉะนั้นไอตัวรายรับของแต่ละคนก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วพอมีคู่แข่งเยอะขึ้น นอกจากว่าเราประมูล ไม่ได้มากชิ้นได้น้อยชิ้นลง
ค่ะ
ประการที่ 2 ก็คือว่าเราก็ต้องมาจ่ายตัว ราคาที่เราประมูลเนี่ยสูงขึ้น เพราะว่าพอมีคู่แข่งเยอะขึ้นเราก็ต้องให้ราคาตอนประมูลสูงขึ้นอีก
ค่ะ
แต่ว่าเวลาบางทีเราขายเนี่ยบางทีเราขายราคาสูงมากคนซื้อก็ไม่ได้ก็ยอมรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่เคยหอมหวนเหมือนเมื่อ 11 ปีที่แล้วก็ไม่มีอีกแล้ว
จาก blue ไม่ blue แล้วเป็น red แล้ว
ตอนนี้เป็น Red Ocean ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าความการแข่งขันค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งคือมีสองกลุ่มอะที่คือที่ทำให้การประมูลทำให้เราผลตอบแทนน้อยลงก็คือ มีกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า เขารวมกลุ่มกันแล้วไปประมูลแบบว่าสมัยก่อนเนี่ยวางมัดจำแค่50,000
อืม
บาทเองแล้วก็เขาก็แบบประมูลแล้วประมูลแบบประมูลเกือบทุกชิ้นเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็คือกรมบังคับคดีก็ให้เวลา3 เดือนในการที่แบบค่อยมาโอนเขาก็เอาเวลา3
ค่ะ
เดือนเนี่ยไปหาคนพยายามไปขาย
อืม
บางทีก็ขายได้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก3-4 แสนเขาคุ้มแล้วเพราะเงินลงทุนแค่50,000 บาท
ค่ะ
แต่ว่าก็มีหลายชิ้นที่เขาขายไม่ได้เขาก็โดนยึดไป50,000บาทแต่ว่า
อืม
โดยรวมๆแล้วเขาก็ยังได้พอได้กำไรอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กลุ่มพวกนี้ขึ้นเข้ามาเนี่ยกรมบังคับคดีเห็นว่ามีทรัพย์ของกรมบังคับคดีที่ประมูลไปแล้วเนี่ยแล้วก็โดนทิ้ง
อืมอืม ค่ะ
เยอะมากจนในที่สุดกรมบังคับคดีก็เลยต้องออกกฎระเบียบขึ้นมาใหม่คือว่าตอนนี้เงินมัดจำจะไม่แค่50,000แล้วตอนนี้เงินมัดจำก็สูงขึ้นบางชิ้นอาจจะต้องวางเป็นหลักล้านเพราะฉะนั้น
อืม อ่า อืม อืม
ขึ้นอยู่กับตัวราคาของทรัพย์สินที่ประมูลเพราะฉะนั้นก็จะทำให้แบบว่าคนกลุ่มนี้ก็ช่องทางในการ
ค่ะ
ทำมาหากินเขาก็
อ่า
ลดลงเพราะว่าเขาหลักประกันที่เขาต้องวางตามประมูลเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็ต้องเลือกหน่อยละเขาต้องคิดว่าเขาต้องขายได้ถ้าไม่งั้นเขาก็เงินที่วางมัดจำก็จะโดนยึดไป
อืม อืม ค่ะ
และไอ้กลุ่มหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือ กลุ่มที่แบบเป็นผู้ซื้อประมูลผู้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเอง
ค่ะ
กลุ่มนี้เขาซื้อเขาให้ได้ทุกราคาสมมติถ้าเขาชอบขึ้นมาเนี่ยคือเขาซื้อเขาให้ได้ทุกราคาแต่ขณะที่ผมเนี่ยผมต้องประมูลในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดเพราะว่าผมยังต้องเอามาปรับปรุงแล้วก็มาขายอีกไม่งั้นผมจะมีต้นทุนเพราะฉะนั้น
เออ อ่า ค่ะอ่า
มันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสแข่งขัน เจอคนที่แบบประมูลเพื่อจะอยู่เองเนี่ยเราแพ้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขากล้าให้ราคาที่สูง
อืม อืมในที่สุดตอนนี้ยังมีทำติดค้างติดพันอยู่ไหมฮะ
นะ ก็ยังทำอยู่ฮะเพียงแต่ว่าผลตอบแทนมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วอย่างสมัยก่อนแบบชิ้นหนึ่ง50-60%เนี่ยฮะ
น้อยลง อืม ค่ะ
ค่อนข้างง่ายแต่เดี๋ยวนี้แบบ
อ่า
20%ก็แบบก็โอเคแล้วล่ะ
ก็รู้แล้ว
แล้วก็
ก็รู้แล้ว
แล้วบางทีแบบบางชิ้นเนี่ยก็มีปัญหาคือแบบตอนสมัยก่อนอย่างประมูลเนี่ยบางทีมีบ้านทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยบางทีมีผู้อยู่อาศัยอยู่
<laughs> ค่ะ
ถ้าบางทีถ้าเป็นเจ้าของบ้านบางทีเราประมูลได้เสร็จแล้วบางทีเรายังครอบครองไม่ได้ไม่ยอมย้ายออก
อ๋อเขายังไม่ย้ายออกอ๋อ
เราไปคุยเจรจาเขาดีๆเพื่อจะขอรบกวนให้เขากรุณาย้ายออก
เออ อืม
บางรายก็โอเคบางรายก็บางรายที่แบบว่าให้เวลา3
บางรายไม่โอเคใช่ไหม
เดือนแล้วพอครบ3 เดือนก็ไม่ยอมย้ายออก
อ่า
แล้วก็คุยกันเรื่องว่าช่วยค่าขนย้ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางทีก็ยังไม่ยอมย้ายออก
ค่ะ
ก็ในที่สุดเราก็ต้องไปนั่งฟ้องศาลแล้วก็บางคนก็หัวหมอก็เราต้องฟ้องสามศาล
อ๋อแสดงว่า อ๋อ
คือกว่าจะเชิญท่านออกได้บางทีใช้เวลา2-3
ค่ะ
ปีพวกนี้เป็นต้นครับ
อืม กลายเป็นว่าวุ่นวายเหมือนกันเนาะแต่ที่ไม่วุ่นคือซื้อคอนโด
วุ่นวายเหมือนกันฮะ ใช่อันนี้เป็นคอนโดผมก็เป็นอีกแนวอีกช่องทางหนึ่งการลงทุนผมก็ไปลงทุนพวกคอนโดที่แบบตามแนวรถไฟฟ้าที่เขาเปิดโครงการใหม่ๆผมก็จะไปดู
อ่า ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมติโครงการไหนราคา น่าสนใจคือหมายความว่าไม่แพงแล้วก็ location ที่ดีแล้วก็ที่
ค่ะ
ผมก็จะไปจองแล้วเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาโอนเสร็จแล้วก็ขายต่อ
ขาย
อะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าซื้อไว้เก็งกำไร
ใช่ครับแต่
อ่า
ก็มี ก็เป็นการเก็งกำไรที่ค่อนข้างจะให้ผลตอบแทนที่พอใช้ได้แต่พูดถึงว่าสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยราคาคอนโดใหม่ๆนี่มันแพงมากเลยฮะ
อ่า ยากไหม อืม
ปัจจุบันนี้ผมหยุดปีนี้ผมไม่ซื้อละหยุดซื้อแล้วเพราะว่าราคาโครงการใหม่ๆเนี่ยอย่างแถวโซนสุขุมวิทเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ100,000
เอออืม
120,000ซึ่งแพงมากเลยบางโครงการที่อยู่ในใจกลางเมืองแบบแถวเพลินจิตอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ เกือบ200,000ละ
ค่ะ
150,000 160,000 170,000
อืม
หรือที่แบบที่ตรงแถวราชดำริหรือตรงแถวนราธิวาสบางโครงการปาเข้าไป200,000กว่าอย่างเงี้ยนะสาทรเงี้ย
โอ้แพงมาก
มันเดี๋ยวนี้มันคือมันแพงมากจนแบบว่า
อืม
ซื้อไม่ลง
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมแต่ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีตัวอย่างมาที่แบบโอ้โหซื้อแล้วทำกำไรเร็วสุดเลยอะห้องอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ได้คะหมายถึงกำไรนะ
มี ก็เคยมี เคยมีบางโครงการก็ ผลตอบแทนค่อนข้างดีมากแต่ว่ามันเป็นกรณีพิเศษจริงๆเพราะว่าตอนนั้นพอดี เจ้าของโครงการเขาต้องการจะปิดโครงการเนี่ยแล้วเขาเลยลดราคาถูกมาก
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแบบตั้งแต่ผมทำมาเพิ่งเคยเจอครั้งเดียวเองฮะ
อืม
มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะฉะนั้นคงไม่สามารถที่จะยึดแบบว่าจะเป็นอย่างนั้นไปตลอด
อ๋อ อ่าแต่ก็โอ้โหเยอะเลยใช่ไหมอันนั้น
ใช่ผลตอบแทนดีมากครับ
อืมแต่ว่าไม่เปิดเผยใช่ไหมคะ
อืม <laughs> ขอยังไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยอ่ะ
แต่ค่อนข้างดีฮะ
เขาไม่ได้ซื้อทีหนึ่งห้องเดียวแล้วก็เก็งกำไรนะเขาซื้อทีเหมือนช้อปปิ้งคอนโดอะค่ะคนนี้
ใช่ครับ ผมบางทีพอบางโครงการผมก็ไปซื้อที10ห้องเงี้ย
10 ห้อง
10 ห้องเลยผมไม่จองคือคุยราคากับเจ้าของโครงการแล้วคุยกันโดยตรงแล้วก็ในที่สุดก็ได้ราคาที่ต่างฝ่ายต่างพอใจ
อ่า อืม อืม
ผมก็เลยจองอย่างเงี้ยแล้วก็ เออก็ ผลลัพธ์ตอบรับออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับก็พอผมโอนหลังจากที่ผมโอนจากโครงการแล้วก็ผมก็ขายได้อีกห
อ่า ค่ะ
ลายห้องเหมือนกันเพราะว่าพอ ผมโอนมาแล้วเป็นช่วงที่โครงการเขาปรับราคาขึ้นมาเยอะมากแล้ว
อืม
งั้นเราซื้อตอนนั้นเราก็ได้ส่วนลด เมื่อเทียบกับลูกค้ารายอื่นไปแล้วเรายังราคาเทียบกับราคาโครงการเขาก็ปัจจุบันเขาปรับขึ้นมาเยอะมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม อืมอืม
ก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ
แน่นอนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะทำเล
ทำเลเป็นสิ่งสำคัญใช่ครับคือทำเลแล้วก็ราคาด้วยเพราะว่าคือบางทีทำเลได้แต่ราคาไม่ได้คือราคาคำว่าไม่ได้คือราคาโครงการบางทีก็ตั้งแพงมากไง
อันดับหนึ่งถูกไหม ค่ะ อืม
แล้วเราคิดว่าบางทีเรา ไม่รู้จะไปขายใครอย่างยกตัวอย่างผมมีคอนโดอันหนึ่งผมซื้อไว้ที่ตรงอโศกเนี่ยครับแต่อยู่ใกล้ๆตึกผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมซื้อปัจจุบันเนี่ยผมประกาศขายที่ราคาตารางเมตรละ75,000แต่ตอนนี้มีบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งจะมาตั้งโครงการซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโครงการที่ผมซื้อเลยห่างกันประมาณ100
อืม
เมตรเอง
ค่ะ
เขาเริ่มตารางเมตรละ100,000
อืม
คิดดูสิครับว่าผมขาย75,000แต่เขามาประกาศขาย100,000
อืม
นั่นคือสาเหตุที่ ผมตอนนี้ผมหยุดซื้อแล้วเพราะว่าผมราคาที่ผมตั้งขายยังถูกราคาโครงการใหม่ๆเลย
อืมอืม
นี่มันก็เลยคิดว่าตอนนี้แบบคนที่จะมาเล่นเก็งกำไรพวกคอนโด ตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึง
เอ๊ะหรือว่ามันถึงยุค sunset ของคอนโดเก็งกำไรละ
คิดว่าอาจจะไม่ sunset เพียงแต่ว่าแบบว่าคือเป็นช่วงที่แบบว่าคนที่จะคาดหวังกำไรเยอะๆเหมือนสมัยก่อนตอนที่ผมทำเนี่ยอาจจะ
อืมอืมไม่ได
ไม่ได้แล้วเพราะว่าอย่างนี้คือราคาโครงการพวกนี้มันเขาก็ปรับราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
้ ค่ะ
นะแล้วก็มีคนเข้ามาเก็งกำไรอย่างนี้ก็เยอะมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เราก็มี
อืม
คือมันมี supply เยอะขึ้นแล้วก็มีคู่แข่งที่มาทำลักษณะนี้ก็เยอะขึ้นเหมือนกัน
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งซื้อเก็งกำไรหรือซื้อปล่อยเช่าเนี่ยถ้าซื้อแล้วติดมือทั้งนั้นเลยใช่ไหมการเห็นคนบ่นอย่างนี้กันเต็มเลย
ใช่ก็มีส่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประมาณโครงการหนึ่งออกมาประมาณ 20%หรือ 20%ขึ้นน่ะที่แบบเป็นพวกนักเก็งกำไรหรือนักลงทุนที่บางคนอาจจะซื้อไปปล่อยเช่าบางคนอาจจะซื้อเก็งกำไรไว้เอาไว้ขายเงี้ย
อืม อืม
มันก็มีประมาณ20 20%ประมาณเนี้ย
อืม อืม
พวกคอนโดในเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นก็แบบว่ามันก็มีการแข่งขันกันพยายามตัดราคากันเพื่อจะขายให้ได้ถูกเพื่อจะให้ดึงให้คนซื้อมาซื้อกับตัวเองอะไรครับตอนนั้น
ค่ะ อืม อืมอืมเคยมีซื้อแบบอันไหนไหมคะที่แบบเอาเหมือนซื้อหุ้นเหมือนกันซื้อหุ้นแล้วก็มีแบบว่าติดดอยเป็นเหมือนกันมีซื้อแล้วแป๊กแบบแม่เราว่าเราดูทำเลดีแล้วนะอันนี้แบบอยู่ติดแนวรถไฟฟ้าแต่ก็ยังแบบไม่
ครับ ฮะ
work ขายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหม
ก็ ไม่ค่อยนะสามารถจะ
อืม
ขายค่อน
คือถ้ามาแนวนี้ใช่ไหม
ได้ นะเนี่ยก็จะได้อยู่เพียงแต่บางทีอาจจะติดนานหน่อยบ้างแต่ว่า
อืม อืม
ไม่ถึงว่าจะขายไม่ได้เลยยกเว้นแต่แบบบางอันที่ผมไปประมูลเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าแต่ว่าเป็นคอนโดเก่าหน่อยอย่างเงี้ยมันไซส์มันใหญ่แบบเกือบ200ตารางเมตรบางที
ค่ะ อืม
กลุ่มคนซื้อมันจะแคบหน่อย
อ๋อ
งั้นบางทีก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือบางทีไปประมูลทรัพย์มือสองอย่างเป็นพวกทาวน์เฮาส์หรืออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็มีบางมีอยู่ตอนนี้มีก็มีอยู่ประมาณสองสามหลังอยู่เหมือนกันนะที่ถือมาประมาณ2
อืม
ปีแล้วยังขายไม่ได้เลยก็มีแล้วก็
อืม อืม
พูดถึงอันนี้ผมอยากจะเตือนว่าอย่างผมพอไปประมูลมาผมต้องไปปรับปรุงบางทีไปทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
วันดีคืนดีพวกซาเล้งนี่แบบว่า มันรื้อสายไฟผมพอกลับไปดูทีสายไฟโดนรื้อหมดเลยนะ
อืม
โอ้โหแบบผมแทบก่ายหน้าผากเลยแบบต้องมานั่งเดินสายไฟใหม่
ค่ะโอ้โหนี่อสังหานี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พอร์ตอสังหาเท่าไหร่ได้คะ
ก็ร้อยกว่าอยู่ครับ
ร้อยกว่าล้าน
อืม
พอร์ตหุ้นไปแล้วนะอันนี้พอร์ตอสังหา
อืม ครับผม
นี่สองอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับปัจจุบันนี้ก็ลงทุนในสัดส่วนสองใหญ่หลักๆก็คือ2อย่างนี้แต่ว่าอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนไปเมื่อ
อืม อืม
พอร์ตใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมตัวอสังหาอาจจะลด
จะลดตัวอสังหาลงเพราะว่าอสังหาเนี่ยผมทำกับพี่ชาย2คนเพราะฉะนั้น
อืม
การดูแลการจะที่เข้าไปดูแลเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเพราะว่าคงดูแลได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นเองส่วนที่เกินอย่างนั้นก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็งั้นสัดส่วนของอสังหาริมทรัพย์อาจจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วบางส่วนแล้วก็สัดส่วนเดิมที่เป็นของอสังหาก็อาจจะ
อืม
ไปเพิ่มเป็นการลงทุนในต่างประเทศเป็นต้นเลยครับ
มันเห็นชัดเจนนะคะคุณคิดว่าผลตอบแทนของอสังหามันลดลงกว่าหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่คือแต่ณปัจจุบันเนี้ยคือจากต้นทุนเก่าก็ยังถือว่าผลตอบแทนก็ยังค่อนข้างดีอยู่แต่เมื่อเทียบเพราะแต่ว่า
อืม
อนาคตนี่อาจ จะลดลงเพราะว่า มันเริ่มของใหม่ๆมันไม่ว่าประมูลทรัพย์มือสองก็เริ่มแพงขึ้นพวกคอนโดใหม่ๆก็เริ่มแพงขึ้นถึงตอนนั้นก็คืออาจจะผลตอบแทนอาจจะแย่ลงแต่ว่าที่ผมมีอยู่ในมือในตอนนี้เป็นต้นทุนเก่าๆซึ่งมันก็ยัง
อืม อ่า ค่ะ อืม อืม
จองไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว
อืม
มันก็ได้ราคาที่ยังถูกอยู่
เออเอาเข้าจริงๆแล้วอะไรถูกโฉลกกว่ากัน
นะฮะ จริงๆแล้ว
หุ้นกับอสังหา
อาจจะหุ้นมากกว่าเพราะผมทุ่มเท เวลาและก็กำลังกายเนี่ยให้กับหุ้นมากกว่าอสังหา
เออ คืออสังหามันไม่ต้องทำการบ้านหนักหน่วงแบบหุ้นใช่ไหมคะดูแล้ว
จริงๆอสังหานี่บางทีก็ต้องทำงานบ้านอย่างยกตัวอย่างผมมีที่จองคอนโดอย่างโครงการหนึ่งที่ตรงสามย่านเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมมานั่ง list เลยว่าทำไมผมควรจะซื้อของโครงการนี้ผม list มา
อ่า
ออกมาได้ทั้ง10ข้อใช่ไหมฮะ
อ๋อเวลาก่อนซื้อ
ผมจะ list เลยว่าเนี่ยอย่างเช่นโครงการที่
เยอะนะ
อย่างสามย่านเนี่ยผมไปสำรวจแถวนั้นเนี่ย
นักศึกษาจุฬาอยู่แถวนี้
จุฬาแล้วก็เตรียมอุดมแล้วก็สายเด็กสาธิตจุฬาอีก
ห้างอ่า อ่า
สามกลุ่มซึ่งเด็กพวกนี้ทุกปีจะมีเด็กใหม่เข้ามาถูกไหมฮะมีเด็กสอบเข้ามาก็ได้ก็
อืม อืม
บางคนที่เป็น เด็กต่างจังหวัดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ผู้ปกครองเนี่ยก็อยากจะหาซื้อที่อยู่อาศัยให้กับลูกที่อยู่ใกล้ๆกับสถานศึกษางั้นตรงในย่านนั้นก็มีแค่โครงการเนี้ยแล้วก็หรือถ้าเป็นจามจุรีสแควร์
ค่ะ อืม
ของจุฬาเองก็เป็น
ค่ะ
leasehold ก็คือแบบเป็นเซ้งระยะยาวข้
โอ
ณะที่โครงการที่ผมซื้ออย่างเนี่ยวิสามย่านเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็น freehold เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ดีกว่า
อืม
1 คือเป็น freehold 2ก็คืออยู่ใกล้สถานศึกษาทั้ง 3 ที่
อืม
3 ก็คืออย่างตึกจามจุรีสแควร์ปัจจุบันเนี่ย dtac เนี่ยเขาย้ายสำนักงานใหญ่มาอยู่ที่นี่
ไปอยู่ตรงนั้นเนาะอ่า
งั้นผู้บริหารระดับกลางขึ้นไปก็ยังคงอยากได้ที่อยู่อาศัยที่แบบเป็นบ้านหลังที่
อยู่ละแวกนั้น
2 ที่ใกล้ๆที่ทำงานแบบอาจารย์ถึงพฤหัส
ค่ะ
อาจจะมาพักที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็กลับไปพักที่บ้าน
อืมแสดงว่ามีศักยภาพ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่แล้วก็
ไม่แล้วปกติทุกที่ก่อนคุณกิตซื้อคุณกิตต้องอย่างนี้ไหม
ผมก็ทำนะ
10 ข้อฉันถึงโอ
เนี่ยใช่แล้วยังไออย่างตึกนี้ก็อยู่ใกล้ สีลมสุรวงศ์อีกแถวสุรวงศ์ก็ไม่ค่อยมีคอนโดใช่ไหมไม่ตรงนี้มันไปสุรวงศ์ก็ใกล้นิดเดียวใช่ไหมแล้วก็อยู่ใกล้กับ
อืม ค่ะ อืมจริง
สวนลุมซึ่งเป็นสวนสาธารณะใหญ่ที่สุดในของกรุงเทพ
อืม อืม
คนที่จะออกกำลังกายสามารถจะเดิน warm up ก็วิ่งจ็อกกิ้งที่สวนลุมได้เลยถูกไหมฮะ
<laughs>
มันมีอะไรต่อมีอะไรที่มันมีอะไรต่อมีอะไรที่แบบมีเหตุผลแล้วก็อย่างกทมก็จะทำมีโครงการทำรถไฟฟ้าโมโนเรลเชื่อมระหว่างตรงสยามมาบุญครองมาที่
ดีเลิศใช่ไหม ค่ะ อืม อืม
สามย่านเนี่ยนั่นก็หมายคนที่อยู่แถวนี้ก็จะนั่งรถโมโนเรลไปได้อีก
ค่ะ อ่า
นี่เป็นต้น
อ่า